ท่านผู้ชมครับอาร์เน สล็อตยอมรับครับว่าพอใจหลังจากที่บุกไปเสมอกับนิวคาสเซิลมโหฬารบานฤทัยไผ่สีทองเลยครับสามประตูต่อสามในเกมที่ลิเวอร์พูลตามหลังสองครั้งแล้วกลับมาขึ้นนำแล้วโดนตีเสมอไปติดตามกันเลยพิทิศเอ้ย <laughs> จะเป็นลม BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซูซูกิ Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีมอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาทวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ ท่านผู้ชมครับเกมสุดมันที่ไทยไซด์ประเดิมด้วยลูกนี้ครับของอเล็กซานเดอร์อิซักโอ้โห นาทีที่สามสิบห้ายิงอย่างนี้ใครจะไปรับครับลูกนี้เนี่ยเต็มข้อมากครับสำหรับอิซักยิงโหดเหมือนโกดคีวีน จากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลลุยมาดูซาร่าจ่ายสวยอีกแล้วครับเคอร์ติสโจนตีเสมอนาทีที่ห้าสิบ ลิเวอร์พูลตีเสมอครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากเคอร์ติสโจนยิงลูกนี้สวยเช่นกันครับลูกจ่ายของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โอ้ซาลาห์ช่วงนี้นี่ท็อปมากครับเมื่อไหร่จะต่อสัญญาสักทีก็ไม่รู้ แต่ดูนิวคาสเซิลไม่ยอมจังหวะดึงสวยมากครับอิซักแล้วหลอกอีกทีหนึ่งหลังหักไหมครับนักโจโกเมสโดนลูกนี้ครับของแอนโทนีกอร์ดอน สองหนึ่ง ครับนิวคาสเซิลพลิกนำอีกครั้งนะครับนาทีที่หกสิบสาม ให้มาแล้วก็ยึกทีเดียวไปเลยครับ ของแท้ แล้วก็หลังจากนั้นอเล็กซานเดอร์โนเปิดสองทีเข้าทางซาร่านี่คือประตูที่ทำให้ซาร่าเนี่ย ทั้งยิงทั้งจ่ายตอนหนึ่งแมตช์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษครับที่สามสิบเจ็ดเกม สมมติสายให้มาเปิดที่แรกติดก่อนนะครับเทรนแล้วก็เปิดอีกทีเข้าไป ลงสำรองมาเพราะว่ายังไม่ฟิตพอ ลิเวอร์พูลลุยหนักนาทีที่แปดสิบสามครับ ให้กันมาขึงอยู่หน้าประตูนี่แหละครับ โจนส์จ่ายหลอกสวยเปิดเข้ามาแล้วซาร่า นึกว่าจบ นึกว่าจบมา สามสอง โอ้โหที่ไทยใช้ตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยเสียงดังกว่าแล้วครับลิเวอร์พูลเนี่ยขึงอยู่พักนึงเลยครับแล้วอเล็กซานเดอร์โนกระแทกมาให้ซาร่าซัดเข้าไป นี่แหละครับหมุนตัว turn ครับซาร่าสวยมากครับลูกนี้แต่แล้วนาทีที่แปดสิบเก้าครับเจ้าบ้านแบ่งแต้มได้สำเร็จถือว่าโอเคเลยครับเหมาะสมทุกประการดูโยงเข้าไปแล้วออกมาไม่ดีครับคิวินคิลเลเฮอร์เซตเลยโดนฟาเบียนแชร์เชือนครับซัดตีเสมอสามประตูต่อสาม โอ้เคเลเฮอร์เซ็งเลยครับโดนแบบนี้เข้าไป หลังจบเกมนี้นะครับ อาร์เน สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลได้ออกมากล่าวนะครับบอกว่ามันเป็นเกมที่มีความรู้สึก หลากหลายมากครับมันผสมปนเปมั่วไปหมดเพราะว่าเราทำได้ดีในครึ่งหลังแต่เราทำได้ไม่ดีในครึ่งเวลาแรกนะครับชล็อตก็กล่าวเป็นภาษาพื้นถิ่นเหมือนเดิมแกบอกว่า บางทีผลเสมอสามสามเนี่ยผมก็มองว่ามันคู่ควรแล้วนะครับผมเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยเล่นเกมบีบได้ดีมีความดุดันทำให้เราเนี่ยเกิดความผิดพลาด อย่างไรก็ตามเราก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับผมนะสล็อตบอกว่าครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลเล่นดีกว่าเดิมมากนะครับแต่ว่าก็รู้ว่าเกมนี้มันสามารถที่จะพลิกสถานการณ์กันไปมาได้ส่วนซาลาห์ที่ยิงสองประตูเนี่ยคือความสุดยอดของเขาจริงๆนะฮะต้องชื่นชมแล้วก็หวังว่าซาลาห์เนี่ยจะสร้างผลงานที่โดดเด่นแบบนี้ออกไปอีกนานแสนนานนะครับ จบเกมนี้ลิเวอร์พูลทำแต้มหล่นครั้งแรกในรอบ หนึ่งเดือนเลยนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ชนะจนชินครับตอนนี้เสมอทีนี้เสมอเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเชลซีชนะนะครับบุกไปชนะเซาแธมป์ตันถึงห้าประตูต่อหนึ่งขึ้นมาอยู่ในที่ที่เขาสมควรจะอยู่ครับสำหรับเชลซีนี่ซึมไปสองปีตอนนี้ขึ้นมาอยู่รองจ่าฝูงนะครับลิเวอร์พูลมีสามสิบห้าเชลซีมียี่สิบแปดขณะเดียวกันครับอาร์เซนอลหักคอรูเบนอโมริมครับเป็นเกมแรกตั้งแต่มาที่อังกฤษนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับเอาตูดมงยังได้ประตูเลยครับตอนนี้อาร์เซนอลก็มีอยู่ยี่สิบแปดแต้มเช่นเดียวกันช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีและอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ที่เจ็ดคะแนนส่วนแมนซิตี้ที่ชนะเช่นกันตอนนี้ซิตี้มีอยู่ยี่สิบหกคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลเหลือเก้าแต้มนะครับเกมต่อไปนั้นลิเวอร์พูลจะบุกรังท็อฟฟี่เมนลุยศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ ก็ตามดูกันต่อจ้าพิทิศเอ้ย <laughs> อย่าลืมดื่มน้ำสิงกินฟาร์มเฮาส์และขับซูซูกินะจ๊ะตัวเอง เสมอบ้างก็ดีเหมาะแล้ว บอลบ้าเลยจะชนะทุกทัดจะบ้าเหรอ ไปดูบอลอังกฤษทั้งทีต้องไปกับของแท้เท่านั้นบีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอตะลุยบอลอังกฤษปีที่สิบเอ็ดกับดาร์บี้แมตช์แห่งเมอร์ซีไซด์ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันเกมแห่งตำนานจิกโกกิโลเดียวลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันที่สนาม Anfield และเสริมแพ็กเกจแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ผีแดงยุคใหม่ดวลกับเรือใบสีฟ้าพร้อมตามรอยประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยทำที่ไหนมาเก่าทั้งเดินเท้าเล่าเรื่อง mural tour และสัมผัสนกไลเวอร์เบิร์ดแบบเจ็ดร้อยยี่สิบองศา หนึ่งถึงแปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า แปด วัน ห้า คืนจุใจกับห้าเมืองดังสนใจจองด่วนรับจำนวนจำแห่โทรเลยศูนย์
Running down the wing
แปดศูนย์เก้า เจ็ด ห้าสาม
นี่
สี่ สี่ เก้า หรือแอดไลน์ at บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี เที่ยวจุใจสนุกสุดอารมณ์กับบีแหลมสิงห์ตามสโลแกนดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นะจ๊ะ อย่าลืมไปด้วยกันนะพิทิศเอ้ย <laughs> ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ เอช ดี ไม่พลาดทุกการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ True Vision Now สมัครได้แล้ววันนี้สามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลย